ผมทำใหม่ผมแก้ไปแล้ว อันนี้ไม่เอา
โอ้แต่ที่เดียว
อันนี้ไม่เอาไม่เอา เอออันใหม่อันใหม่อันนั้นใช้ไม่ได้แล้วไม่เอา
จานอีกทีนึงครบลาวเดี๋ยวฟอร์มข้างในเรา
อะไรใครไปไหนนักหนานี่
ใครไปไหนนักหนา
พูดถึงนะปิดเทอมนี่มากกว่าเปิดเทอมเหรอ
ก็ปกติของเราที่เราปิดเทอมเยอะกว่าเปิดเทอม
ไหวจริง
โอ้ก็ซื้อกันตลอด
ทำแบบฟอร์มลงระบบแล้วยังต้องเขียนมืออีก
ตัวนี้ไหนตัวเนี้ยเหรอ
ค่ะ
มาได้ไม่ต้องหอมไม่ยอม
ตรงไหนเนี่ยเออ
ค่ะใช่
ผู้จ่ายเงินเหรอ
นี่ตุ๊กตาไม่ได้ตั้มมาที่
ผู้จ่ายเงินเหรอ
ค่ะ
นะคะ นี่ก็ที่คณะได้ก่อนมาหน้านี่สามเครื่องเอาไปให้สาขาเธอไว้สเปรย์ที่คณะสักเครื่องนึงพอ
พอแล้ว
แล้วก็เอาไปให้สาขาเพื่อจะได้มากขึ้น
แล้วไอเนี้ยไอเนี่ย
วิชวลนี่มีใครขอมาไม่รู้นะแต่ว่าเดี๋ยวต้อง
ผมก็ขอ
อาจารย์เอาหัววิชวล
เออผมขอพี่ช่วยเครื่องแล้วก็พี่ช่วยเครื่อง ผมเนี่ยเป็นคนขอ แต่เธอทำลืมนะทำเราขอ
มันมีรายการไหมเดี๋ยวไม่
ลืมอยู่เรื่อย ลืมเรื่อยว่าขอ นั่นแสดงว่าถ้าผมไปเอามาตั้งแต่แรกสองเครื่องเนี่ยหมดเรื่องนี้
ถ้าใช่ถ้าอาจารย์ทำบันทึกไปขอแต่ที่แรกก่อนอาจารย์นิกรนั้นได้ไปแล้วสองเครื่องอาจารย์นิกรได้สองเครื่องเลยอยู่ สาขาเดียวอันแกทำบันทึกมาได้ส่งไปก่อนด้วย เห็นว่าแล้วยังมีอีกตั้งเยอะอาจารย์
นี่
เขาว่าให้คณะอีก
ไม่ได้
เห็นเราทำไปถึงตกใจ
เหรอ
มันเยอะเกิน ผมไม่รู้บ้างเหรอ